สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงประเด็นจากตอน 986 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้มันสืบเนื่องต่อมาจากประเด็น 985 อยู่แล้วนะครับผมประเด็นอื่นๆเนี่ยมันมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายเลย ซึ่งเราได้ทำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ถูกไหมในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง1ประเด็นละกันที่หลายๆคนเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าให้ความสนใจเป็นอย่างมากอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเดาได้ยากอ่ะแล้วมีโอกาสจะพลิกผันได้ง่ายกับเรื่องนี้ นั่นก็คือความตายของโอโรจินั่นเองครับจากตอนที่ 985 เนี่ยโอโรจิได้ถูกฟันหัวขาดตายไปเลย แต่หลายๆคนก็คิดว่าการเอามาฟันหัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่จงใจเกินไปหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวของโชกุนโอโรจิเนี่ยมีพลังจากผลปีศาจยามาตะโนะโอโรจินะครับผมก็คือเป็นงูแปดเสียนนั่นเองเขาก็เลยคิดว่าถ้าโดนตัดไปหัวหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ตายนะครับอาจจะยังมีโอกาสรอดออกมา แล้วก็ทำเนียนว่าตายไปก่อนแล้วค่อยโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้ แล้วพอโผล่มาในตอนที่ 986 เนี่ยนะครับผมโอโรจิแม่งไม่ได้มีบทอะไรเลยอะคือแบบว่าโผล่มาช่องเดียวเท่านั้นน่ะโผล่มาแต่หัวแล้วก็ไม่ได้เห็นศพด้วยนะ เห็นไปแค่หัวเฉยๆหน้าเอ๋ออยู่อย่างเดียวอ่ะก็ไม่รู้ว่าตายจริงหรือเปล่าครับในตอน 987 ตอนหน้าเนี่ยนะครับผมเราจะได้เห็นโอโรจิแอบย่องหนีไปหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในตอนนี้โอโรจิก็เรียกได้ว่ากลายเป็นแบบเดียวดายแล้วว่าไม่เหลือใครแล้ว ลูกน้องของโอโรจินะครับผมก็เข้าพวกกับไคโดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซามูไรหรือว่ากลุ่มของนินจาเองก็ตามเนี่ยคือเอาจริงไม่มีใครรักโอโรจิจริงๆเลยสักคนเดียวอ่ะสุดท้ายทุกคนนะครับผมแทนที่จะแบบยอมตายสู้เพื่อเจ้านายเนี่ยไม่มีเลย ซึ่งไคโดเองก็บอกนะครับว่าคนที่จะยอมตายสู้เพื่อเจ้านายเนี่ยถึงแม้ว่าจะตายเนี่ยแต่ก็ได้รับความเคารพจากไคโดเลยนะคือไคโดเนี่ยถือเรื่องเกียรติเนี่ยใครมีเกียรติเนี่ยถือว่าได้รับความเคารพได้ใจไคโดไปเลย แต่ก็ไม่มีใครอยู่ดีนะครับทุกคนก็เข้าพวกไคโดกันหมดนั่นแหละแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามีโอกาสรอดไหมพอจะมีอยู่นะครับผมจะได้เป็นอะไรที่แบบว่ามาลุ้นต่อตอนท้ายเรื่องเป็นปมอีกปมหนึ่งไปได้เพราะถ้ามันแบบว่ากลายเป็นลูฟี่สู้กับไคโดตรงๆไปเลยมันอาจจะดูตรงๆโท่งๆไปไงแต่ถ้ามันจะตายเลยเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคือในใจผมเองอ่ะก็คิดเอาไว้แล้วล่ะว่า ถ้ามึงตายไปเลยก็ปล่อยมึงตายไปแบบ จากไปด้วยดีเถอะนะอย่ากลับมาอีกเลยโอโรจิเนี่ยก็แบบจบๆไปเลยเป็นการหักมุมว่าแบบตัวละครที่ควรจะมีบทเยอะถูกตัดจบไปเลยอะไรแบบนั้นก็เป็นอะไรที่ยอมรับได้นะแต่ตัวผมเองก็คิดแอบในใจว่าแบบมึงต้องแอบมาอีกรอบแน่เลยว่ะมันต้องแอบกลับมาแน่ๆเพราะแบบคนตระกูลคุโรซึมิ2คนน่ะแม่งตายอย่างง่ายทั้งคู่ตายแบบอ่อนชิบหายอ่ะซึ่งพลังของมันทั้งคู่ก็แบบว่าไม่ได้กระจอกงอกง่อยขนาดนั้นถูกไหมทางคันจูโร่เองอย่างเงี้ยก็คือแบบก็มีพลังเยอะอ่ะผมคิดว่าคันจูโร่ที่ตายอาจจะเป็นรูปวาดด้วยซ้ำไป เพราะไม่งั้นถูกป่ะมันดูแบบง่ายเกินอ่ะทุกอย่างอะไรเกี่ยวกับคุโรซึมิอ่ะหายไปอย่างง่ายดายเหมือนถูกลบหายออกไปจากประวัติศาสตร์เลยตอนเดียวเท่านั้นแหละตายทั้งสองคนเลยนะครับผมทั้งโอโรจิแล้วก็คันจูโร่ มันดูแบบมึงจะตัดง่ายขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอผมก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่คันจูโร่อาจจะฮั้วกับโอโรจิมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนมาเจอกันเนี่ยก็แอบวาดภาพวาดเอาไว้นะครับเพราะว่าคันจูโร่เนี่ยก็น่าจะภักดีกับโอโรจิเหมือนกันเพราะคนตระกูลเดียวกันนะเนาะอันนี้ผมให้ความเป็นไปได้อยู่ที่ประมาณ 30% แล้วกันนะครับก็ขอเดาเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบมีข้อมูลมั่นใจ 100% นะแบบฟันธงเลยอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่ารอดูเรื่องราวกันก่อนแล้วกันแต่ผมก็คิดว่ามีโอกาสรอดอยู่แหละก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกอะไรกันมาได้นะครับนี่คงจะเป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับความตายของโอโรจิและคันจูโร่เรื่องราวของตระกูลคุโรซึมินะครับหลังจากจบตอน 986 ตอน 987 เนี่ยอาจจะมีพลิกโผใหม่ก็ต้องรอดูกันวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับพูดจาไม่ถูกใจอะไรใครไงก็กราบขออภัยเอาไว้นะตรงนี้นะไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายใครขอแค่ให้ทุกคนดูการ์ตูนอย่างสนุกก็ผมก็มีความสุขแล้วครับวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ